อ่าจุงกาเมียบองโอนครบเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ
นับไปได้ว่า อยากเขามี
นะครับอ่ะ นี่ครับ คนก็เริ่มมาแล้วนะครับอ่ะ
พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย
อ่ะ ไปแล้วบ่
สาธุสาธุเข้ามาเด้อพี่น้อง
เขาหยับเข้ามาเอฟพ่อแม่พี่น้องอ่ะ
สาธุ พิมพ์รอพิมพ์รอเข้ามานะครับ
พิมพ์รอนะครับ สาธุ
กดหัวใจสีดู หัวใจแดงๆมาเลยครับ
หัวใจสีแดงๆรัวๆเข้ามาเลยนะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสวัสดีค่ะสาธุสาธุคุณพี่นางหญิงพลอยนะครับ ที่จังหวัดไหนมานะครับผมพิมพ์เข้ามานะครับ รับชมอยู่ที่จังหวัดไหนครับ
ภาพเสียงชัดเจนไหมเนาะอยู่จากอุบล จากลพบุรี พี่น้อง ให้คุณหน่อยยกน้ำหนักแค่แบบพี่น้อง คุณหน่อยยกขันใหญ่แท้
โอ้สาธุ สวัสดีคุณพี่อุดรด้วยสวัสดีจ้า
พี่สวยโคราชค่ะสวัสดีฝั่งทางโคราชด้วยนะครับผม
คุณ คุณพี่อนง คุณพี่อนงสวัสดีนะครับ
ไปหรอไปพ่อนั่งใจหรอ
คุณพี่อนงวงเปียวนะครับสวัสดีครับผม
พ่อนั่งไหน
สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามา ทาง YouTube ทางเพจด้วยนะครับ
นั่งนี่บ่ครับ
เอาพี่มานั่งเลย
สาธุกันเข้ามาเยอะๆนะครับสาธุสาธุกันเข้ามานะครับผม เข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งหัวใจสีแดงๆรัวๆนะครับ
ฝากแชร์ เอฟ ซี ฝากแชร์ทุกคนทุกท่านนะครับฝากมาแล้วครับ สวัสดีคุณพี่
สวัสดีครับสวัสดีพี่กระมวลวันนะครับผม
ฮองเต้ด้วยนะครับอ่ะ ฮองเต้นะครับสาธุด้วยกันนะครับสวัสดีครับผม
รัวรัวรัวหัวใจมานะครับผมรัวรัวรัวมา
พี่ฮองเต้ของเราเป็นคอมเมนต์ประจำนะครับสวัสดีครับผม อยู่ที่หลักกิโลด้วยครับหลักกิโลเฮียนนะครับเลขหลักกิโลเข้าทุกงวดนะครับ ปู่จะตะโกนร้องบอกเลขทุกงวดนะครับเดี๋ยวงวดนี้จะมาย้ำโค้งสุดท้ายให้นะครับ ปู่เทพมงคลหรือปู่เทพศรีสะเกษนะครับ เอฟ ซี อาจจะเข้าใจปู่เทพมีสองปู่เทพนะปู่เทพหนึ่งก็ห้วยทับทันปู่เทพนี้เป็นปู่เทพศรีสะเกษนะครับเป็นปู่เทพมงคลนะครับ
เชิญมาทางนี้เนาะครับ โอเค โอเคเปิดทาง
ตัวทางแล้ว
เราเราอยากได้เรา
เดินถอยเราหน่อย
พ่อบอกครับ
ได้ไหม
ได้เนาะ
อยู่ระดับเดียวกันนะครับ
เราลงไม้ไหมหรือเราจะ
เออเออ
ได้ครับเห็นบ่ข้างคุณ
เลยว่าปูซ้ำนี่
กูได้ไหม
ได้
ทางเดิน
ทางล่าง
เออ
แม่นข่อยอยากให้หมู่เจ้าไหว้ ว่าท่านอยากไหว้หมู่เจ้า
อืม
อ๋อครับ
พูดบังกันเลย
นี่เลยเส้นนี้
หันหยับสูงนิดไหม มีสมมติมันบังผม
ครับอ๋อบัง
บัง
โอเคเดี๋ยวลงนิดหนึ่งนะครับ
เอาลงก็ได้เอาขึ้นก็ได้
อ่ะโอเค
โอ
พ่อใหญ่มาพี่
โอเค
แม่ใหญ่นะเขามานี่
เออได้ได้กันได้
ตัวนี้ได้ไหมตัวนี้
ได้ได้ไม่บัง
เห็นบ่ครับ
เราวิ่งบ่หาจะดมให้เราแน่ เราวิ่ง
สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับเข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่ง
เอ่อนางพิงเสานั่น นางพิงเสา
ขึ้นเลยดีกว่าเอา
แชร์นะครับผม
เหยียดขา
ขึ้นให้สูงดีกว่า
หนึ่งไลค์หนึ่ง
มาทางนี้
เอาขึ้นเลยก็ได้เออ
แชร์ได้นะพี่น้องเอฟ ซี นะครับผมหัวใจรัวๆมานะ
เนี่ยพอดีเลยเนาะ
เออ
อ่า
ครับผม
อ่ะหาแล้ว
เอาขึ้นได้โอเค
เบาหวานหรือเป็นหน้ามืดตาลาย
พิมพ์รอพิมพ์รอนะครับผมรับชมอยู่ที่จังหวัดไหนคอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อ
มียาดมบ่ล่ะมียาดมยามองบ่ มีอยู่ เออ
อ่ะเริ่มแล้วนะครับพิธีนะครับอ๋อ
อ่าเอฟซี ทุกคน ใครเข้ามาแล้วฝาก
สาธุสาธุสาธุ
แชร์ด้วยนะครับอ่ะ
ไอ้ศาสตร์เรามีฟูบ่เนี่ย เสือเรา
พิมพ์สาธุไปก่อนนะครับ พิธีจะเริ่มแล้วนะครับขอคนละแชร์นะครับพี่น้องขอคนละแชร์นะครับ
รัวรัวรัวมากครับผมพิธีกำลังจะเริ่มแล้วนะครับสาธุครับคุณพี่ปิยนุชนะครับผม
หนูถบขึ้นมาใกล้ๆตาเขาเนี่ย หมวกถอดทิมไปเลยมึง อ่า
อ๋อ
อืม
อืมพี่น้องหลายหลายพี่น้องมื้อนี้
หลายหลายเยอะน้องหลาย
เอฟ ซี มาเยอะนะ
คนหลายนะครับพี่น้องเด้อหมุนกล่องมาเลย คนมาเยอะนะครับวันนี้คนมาเยอะ
พิมพ์สาธุสาธุกันทุกคนนะครับก็ขอคนละแชร์ด้วยแชร์นะครับคุณผู้ชม ใครเข้ามารับชมคลิปนี้อยู่นะครับให้พิมพ์สาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้
จากชลบุรีดูจากนนทบุรีดูจาก สวัสดีครับคุณรัตนานะครับ
มีโชคมีลาภเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับเฮงๆรวยๆทุกคนครับ
อ่านชื่อก่อนเด้อ เพราะว่ากล้องอยู่ไกลใกล้แต่ผมนะครับหลายเครื่องนะครับนะอ่านชื่อก่อนนะครับ
อยู่ครับ
กลับกล่องไปเดี๋ยวผมเบิ่งให้ กลับกล่องไปเดี๋ยวผมเบิ่งให้มันสิได้แนมเห็น
กับกองนาเลย
เออกลับกล่องหน้า
อืม
โอเคเดี๋ยวผมเบิ่งให้ตามนี้ เอ้าคือบ่บ่ได้บ่ได้ถ่ายบ่ถ่ายขอให้ถ่ายไว้เนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมเบิ่งให้
นู่นเลย
ไว้นี่แหละ
เอาให้คุณยายคุณยาย
ย้านรีโมตเบิดอ๋อ
กดไลค์กดแชร์เข้ามานะ
ครับ
ของดีเอาเอารอดตายเลย
อืม
อ๋อนี่ของดี อ่าของดี ดมแล้วหายดมแล้วไม่ชินชีวาวาย
สาธุนะ
ดมแล้วสุขสบาย
สาธุเข้ามาแล้วสาธุนะครับ เพจนะครับ
สวัสดีพี่ประภาวีนะครับผม
คุณหนูกับพ่อบ้านเขียนชื่อนามสกุลใช่ไหม กับพอบาน
คุณ
เอาหยังที่ว่าคมๆนั่น
สวัสดีคุณพี่สุพังนะครับ
เราก็เสร็จพิธีคอยคอยถวายปัจจัยวัดสองเก้าบาทเฮาเอาเทียนชัยมา
สุพังคุณพี่แชร์แล้วขอบคุณมากครับผม คุณพี่
คนละแชร์นะครับ
สุ สุพังผู้สุพังนะครับ
ซื้อน้ำสกุลเฮาใส่ลงไป
แก้วปัญญานะครับ
เขียนใส่
รอครับโอเคครับรอครับผมแชร์ให้แล้ว ใครที่แชร์ขอให้รวยนะครับพรุ่งนี้รวยทุกคนนะครับ แชร์มาแล้วใครแชร์ขอให้รวยนะครับ คุณพี่ปิยนุชนะครับสวัสดีครับเนาะแชร์ขอให้รวยนะครับแชร์ขอให้รวยนะครับ แชร์แชร์ไปเยอะนะครับฝากแชร์กำลังใจด้วยนะครับ แอดอยู่ที่หลักกิโลเฮียนนะครับปูเทพมงคลหรือปูเทพศรีสะเกษนะครับ ลงเอาเลขโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ โค้งสุดท้ายวันนี้จะได้ตัวเดิมหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี
เขียนแล้วก็ตั้งเพราะยังเพิ่นเขียนแล้ว
พี่ คุณนิดด้วยสวัสดีครับผมภาษาอังกฤษนะครับ
สวัสดีพี่สำรวยนะครับผม
พี่นิดสวัสดีครับผม พรุ่งนี้คอยรวยทุกคนทุกท่านเลยจ้ะสาธุสามตัวนะครับ
ของถูกมันสิได้ง่ายเลยเนาะลูก
ครับ
แม่นบ่ ของแพงนี่มันสิได้ยากแต่บ่ว่าแต่ลูกสาวเพิ่นก็เพื่อสิได้ แม่นบ่แอด แม่นบ่ละแอด
ครับ
แม่นครับ
ครับผมแมนครับ แอดโมเต โมเต
แม่นบ่คุณยายไล่
ตั้งใจไลฟ์
ยายสัญญาไว้กับผมยังไงยายว่าสามล้านให้ผมห้าล้านใช่ไหม
<laughs> สวัสดีน้องเกดนะครับผมสวัสดีนะครับผม
โอเค
สุพังแก้วปัญญาสวัสดีครับผม
ลืมลืมลืมสวัสดี วราพรเสาดีนะครับผมสวัสดี
วันนี้ ขอให้
พรุ่งนี้รวยๆค่ะพรุ่งนี้รวยๆ
ครับ รวยๆครับพรุ่งนี้รวยทุกคนทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวให้แอดหันกล้องไปใส่ ทั้งคุณยายไล่คุณยายไล่เป็น ลูกศิษย์ผู้ติดตามปูมาสามสิบปีแล้ว
สวัสดีครับ
อ๋อยายไล่เห็นบ่
เพิ่นอวยพรให้ เอฟซีเฮา
เจโนสวัสดีครับเจ
เป็นอะไร
เฮ้
โนไง
อ่า
ยายไล่นี่เป็นมือปืนบ่ครับ
เจโนไงครับเจโนสวัสดีครับ
อ๋อ
เป็นมือปืนระบาดนี่พี่น้อง
อ่าหาดูหน่อยครับ
บ่
ใช้มือปืน
สายก็
นั่นเด้ยายไล่
อ่าทายเอากล้องยายไล่ให้เราอวยพร
สวัสดี
รุ่นบุกเบิก
ให้เอฟ ซีเฮา
อ๋อรุ่นบุกเบิก
สวัสดีนะครับผม
ให้เพิ่นอหย่างแน่ยืนเป็นแค่คุณยายไล่ลุกขึ้น
สวัสดีมาทางกล้องหน่อยจ้า สวัสดีหน่อยจ้า
อยากอายเพิ่น
โอ้บ
อ่าบ่ต้องอยากอาย
เอายายไล่ยกมือเบิ่งยกมือขึ้นเบิ่งคน
ยกมือเบิ้งอ่ะ
คุณนายอะไร
ใดยายไล่
อ่า
โอ้
เออโอ้
ลุกเกิน
ยกโป้
นั่นบ่
ลุกเกิน
พุ่นน่ะ
คนยกโป้นั่นบ่
ลุกเกิน ลุกเกินเกิน
โอ้ยกโป้สองโป้เด้อยายไล่ครับพี่น้อง
อ๋อ
สอง แถมสี่น้ำ
มาแซมสิ
ก้อยได้ครับโอ้
อืม
I love you เลยนั่น
เอาพ่อใหญ่เอาไฟรถแล้วก็
ครับ
ครับ
ตั้งลง
อ่ะโอเคครับยายไล่ขอบคุณครับ
เจโนสวัสดีครับผมแชร์ให้แล้วสาธุ
เฮงเฮงปังปังๆครับ
ครับ
สมหวังสมหวังยายไล่
มองนั่งสะดวกสบายบ่ล่ะนี่ อ่าเดี๋ยวเอาธูปให้เพิ่นสิบหกดอกไว้ให้พระให้เพิ่นจุดอาราธนาองค์ฟ้าองค์ดินให้ ให้เพิ่นเปิดกสิณลมมะโกดให้
ครับสาธุสาธุนะครับ
ตั้งดีๆอย่าให้ไหล
ทูบให้ พระอาจารย์หน่อย
คือ
ให้เปิดโชคเปิดดวง
ตาเซ่สารเยมี่สารตะจันนะครับ หลักกิโล
เอานี่
ให้โชคนะครับ วันนี้ผมมาไลฟ์สดนะครับนี่คือ บรรยากาศ
สดสด
นะครับ
เอฟ ซี นะครับที่หลักกิโลนี้นะครับ
เฮียนให้โชคนะครับใครเข้ามาแล้วก็ขอ คนละแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับใครยังไม่กด
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับแอดมาถ่ายทอดสดเป็นแนวทางเท่านั้นนะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่พิมพ์สาธุเข้ามานะครับ รอรอนะครับ
เอฟ ซี ฝั่งทาง YouTube นะครับผมตอนนี้ภาพชัดเสียงชัดไหมครับผม
ภาพเสียงชัดมีทาง YouTube ครับ ชัดไหมเอ่ยชัดไหมครับผม ทาง YouTube ชัดไหมเอ่ยครับผม
กดหัวใจสีแดงๆรัวเข้ามานะครับผม
เน้นตรงที่โค้งสุดท้ายลูก
ครับเน้นโค้ง
เน้น ปูว่าบอกว่าเน้นโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ
มือนี้โค้งสุดท้ายจะได้มีทีเด็ดให้กับ เอฟ ซี ให้กับคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ
ปูว่าเน้นโค้งสุดท้ายฮะ
อันในไลฟ์
ทาง YouTube
ฝั่งทาง YouTube
ทำให้ชัดเดี๋ยวลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันไลฟ์สดอยู่ เพราะว่าช่วงนี้มันไลฟ์สดนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
วันนี้มาจับไทยมาที่ไหน ตัวไหนป่วย ตัวไหนวิทย์
ชัดเจนค่ะที่ชัยภูมิ
เอฟ ซี ดูทางไหนบ้างเนาะนะครับ พิมพ์มาหน่อยเด้อจ้ะนะอยู่ทางไหนบ้างนะครับ ภาพเสียงชัดไม่เอ่ย
มันแก่ใดกันสู่ความดีใจบ่คือกันก็เฮาถือเบอร์แล้วเนาะมื้อเนาะ
ครับ
ครับ
ผู้ใดถือเบอร์ผู้ใดได้ถือหวยคือเพิ่นว่ามันมีแห้งครับ
สาธุครับ
สาธุ
ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนเด้อ
ผู้บ่มา
ครับ
ยาเขาแล้วบ่ที่ไหนยาลงแล้ว
ปูลง
ออกออกออก
ออกออกออก
ไกลก็ว่าออกออกเลย
ตั้งใจเวลาปู่ท่านลง ขอท่านเป็นเม็ดเดียวเลขท้ายสามตัววันที่หนึ่ง คุณตาก็คือกัน คุณเจคุณเฮียเพิ่นก็คือกันทุกคนก็คือกันอธิษฐานจิต นะ ให้มันถือให้มันได้ให้มันแมนแสนล้านขอให้มันจงมีจงมี สาธุให้มันได้ให้มันถือให้มันแมน ให้มันได้แสนได้ล้านให้มันได้เงินมา อธิษฐานเอา ตั้งเทียนบ่อยู่ก็บ่ถือกันแล้วพอใหญ่หนึ่ง
เอามันเทียงของน้องเลย
ตั้งเทียนวิวขึ้นมากี่เมตรแล้วแม่นะ
ชมจากกาฬสินธุ์ค่ะนะครับผม
มืด ตั้งอธิษฐาน
ตอนนี้ แอดเฮาเพิ่นกำลัง
คนที่ชักแห้ง
กฐิน การต่างๆ เพราะว่ากับประเทศเฮาประเทศ เมืองนอกเมืองหน้าเพิ่นก็เห็น ญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์เพิ่นมาเพิ่นก็สิร่วมนำกัน
ตากชัดเจนชัดคุณฟ้าสางชัดเจนนะครับผมคุณประจวบสาธุสาธุสามตัว
ยิ้มก็ยิ้มสวยๆไว้เด้อ เว้าให้มันแมน
ชัดเจน
ตรงๆนะครับ
เว้าให้มันถือยิ้มให้มันได้
คุณอัมพร
มันใสดังแก้วมันมีโชติ
คุณพิน
นะครับ ชมจาก
อยู่แท้ตัวพ่อใหญ่
คุณพินนะครับชัดเจนนะครับ
ระยองจ้าระยองนะครับชัดเจนดีนะครับอ้าวตั้งเที่ยงแล้วบัดเทนี้
นะ อ่า ไปพนักที
สาธุชัด
อ่าละอธิษฐานจิตแล้วก็จุดกัน เทียนชัยมีแสงสว่างอันเจิดจ้าถึงถึงสันฟ้าพนาไร่เพิ่น อย่าให้มันเป็นเสียยิ้มยาก ให้มันง่ายคือปอกกล้วยปอกกล้วยเข้าปากมันนิ่ม แล้วก็ ค่อยๆเอามามาตั้งลุก
ชมจากร้อยเอ็ดจ้านะครับ สวัสดีฝั่งทางร้อยเอ็ดด้วยนะครับผม
กทมอ๋อกทมผมขอบคุณคุณน้อง
ชัดเจนครับไต้หวันนะครับคุณพี่นิยมนะครับผม
ร่วมจุด
ชาว
สวัสดีนะครับ
ไต้หวันนะเด้อ
ปีรพันธ์สวัสดีครับผม
มาว่างใส่หมดคนนี้
ช่องจอมนะ
อธิษฐานดีๆคอยยก
กัมพูชาก็มีนะครับ
คุณ
อย่ามันลม
คุณผู้ชมขอชัดเจนเลย
จิรพันธ์นะครับจิรพันธ์
สาธุสาธุ
มีมีหลักนะครับ สวัสดีครับผม
สาธุ
สวัสดีค่ะ ขอให้รวยๆเด้อจ้าสาธุเหมือนกันครับ ขอเสียงแน่นะครับ เสียงเอส ก็เสียงดังอยู่นะ กระซิบข้างๆพอดีปูไม่มีไมค์ครับ
มือนี้เอาจากฟังเสียงสวรรค์หูเถิด
ไม่ได้ใช้ไมค์ครับ เสียงไม่ค่อย
เสียงนะอธิษฐานแล้วก็มา
ตอนนี้เอสอยู่ที่หลักกิโลนะจ๊ะ
บ่ล่มไหลของเจ้า
ชมจาก โอ้จากสปปลาวโอ้สวัสดีครับผมโอ้มี เอฟ ซี ต่างลาวด้วยไม่ใช่ธรรมดาต่างประเทศ ครับสวัสดีครับผมคุณพี่อะไรนะอ่านบอก <laughs> ภาษาอังกฤษ
สวัสดีคุณพี่
คุณโนวีนะครับถ้าอ่านบอก
คุณนายนะครับผมตื่นสายชมอยู่ที่อำนาจเจริญค่ะนะครับผม
ใช่หรือเปล่าเนาะโน
สาธุสาธุนะครับตอนนี้จุดเทียนแล้วนะครับคุณผู้ชม จุดเทียนจุดธูปแล้วนะครับเราจะเปิดเนาะ
โนวิมเปอร์หรือเปล่าโนวิเบอร์หรือเปล่าเอฟอ่านเอาขอไปด้วยนะครับ
ท่านแม่บ้าน
เปิดเนตรนะครับ
สาธุ
ท่านแม่บ้าน
ขอนแก่นจ้าโอ้ขอนแก่นกรุงเทพ
ยายแซ่มือ
สวัสดีเด้อ
เอฟซีผมไม่ใช่
ชัดเจนจ้าจากก
เอฟ ซีทางประเทศ
อยู่ขอนแก่น
ทม
ลาวนะครับ
อำนาจเจ
นะครับผม
เดี๋ยวมีเวลาจะไปเที่ยวที่ประเทศลาวนะครับ
ริญป่าติ้วนะครับ
แต่เดือนหน้าจะไปเขมรก่อนนะครับเนาะไปทำบุญที่เขมรนะครับ
ขอบคุณทุกคนหนึ่งนะครับที่พิมพ์กันเข้ามานะครับอยู่อุ้มผางจ้าจังหวัดตากชัดเจนจ้าชัดเจน
บังเอิญสวัสดี
ครับผม
พี่บังเอิญเลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
เอานั่งตาม
แชร์กันไปนะ
สวัสดีครับ
สบายลูก
ครับขอชนะแชร์นะครับคุณผู้ชม
มันบ่ปวดขาแห้งเหยียดขา
คนเป็นเพื่อน
นะครับ
ไปทั้ง
สวัสดีครับผม
ขอให้มีโชคลาภขอให้
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
เอาหนู
รวยถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเด
รวมทูบ้มาถ้า
อ
เจสม
อุดรจ้
สิบเก้า
สวัสดี
าน้อง
ดอกไม่พอกับ
ครับเจสมนะครับ
เกดนะครับผม
ญาติโยม ต้องเป็นเก้าสิบเอ็ดดอก
ชมจาก
เก้าสิบเอ็ดดอก
สวัสดีคุณพี่สมยงนะครับผม สวัสดีค่ะ
อ่า ไป
ชมจากสตูลนะครับโอ้สวัสดีครับ
เอาปักคุณเลยครับ
เอฟ ซีจากสตูลนะครับผม
ปักทาง ลุกลุก
สวัสดีครับขอให้รวยๆเด้อนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ
สวดแห้งๆให้เดชะบุญบารมีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนะ
สวัสดี พี่สมัยด้วยสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับอ่านบัวท่านนะครับสาธุ
สาธุอาราธนาเอา
สาธุครับ
สาธุสาธุนะครับเดี๋ยวของงดใช้เสียงนิดหนึ่งนะครับ
สาธุสาธุโอกาส
สาธุ
สาธุ
ข้าพเจ้าขอโอกาสอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณเก้าเขตของพระบรมจนลมฟ้า
พี่น้องสาธุสาธุ
ขอเสียงขอเสียงบองสั่นเสียงบ่เข้า
พญาพิสัยสังวานทำการมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าทำสิ่งหนึ่งประการใดผู้ใดพระใดอย่าได้เป็นกับพระพระเบียดเบียนบิทาสัพพะสิทธิวิชารังพุทโธอิติโสนะโมพุทธายะนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศีลอาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังประเสริฐ
สาธุ
สิทธิกัมมังสิทธิกัมมังมหาพุทโธสิทธิกัมมังมหาธัมโมสิทธิกัมมังมหาสังโฆสิทธิ
เปิดมหาบารมีพุทธังประเสริฐเปิดมหาบารมีพุทธทาสอำนาจวาสนาพระบารมี สิทธิกรรมสิทธิสิทธิ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
กรรมสิทธิเดโชใจจงสิทธิด้านโอกาสจงหลั่งไหลมาจงหลั่งไหลมาจงหลั่งไหลมาเปิดฟ้าเปิดดินกฐินทานญาณบารมีในครั้งนี้จงเป็นเดชะเดชะเดชามหาพุทโธอิติปิโสนะโมพุทธายะจงบังเกิดพุทธทาสอำนาจบารมีจงสิทธิแก่เทพมงคลจงประทานพรให้แก่ญาติศิษยานุศิษย์จงบรรดลดานบรรดลดานบรรดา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 
สาธุสาธุ
อริยสิทธิอริยสิทธิอริยพุทธมหาพุทโธเดชะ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 บารมีสารตาเตตลอดจนบารยายมีจงดลบันดาลประทานพรประสิทธิ์ให้เดชะผู้เทพมงคลชัยเปิดโลกเปิดทานยาบารมีณแดนที่แห่งนี้ตลอดจนผู้อยู่ไกลศรัทธาในประเทศนอกประเทศเหนือโลก บันดาลบันดลสิทธิมงคลสิทธิมงคลจงบังเกิดบังเกิดพุทธอำนาจบารมีจงสิทธิอริยสิทธิอริยมหาพุทโธสาธุสาธุสาธุนะเปิดโลกงเปิดบุญบารมี อรหังพุทโธนะโมพุทธายะสาธุสาธุบัดนี้ข้าพเจ้าได้เดินทางมาบุญพระเจ้ากสินทานญาณบารมีใดที่ข้าประสินทานญาณบารมีใดที่ข้าสินทานญาณบารมีใดสินทานญาณบารมีขอเบิกบุญเบิกบุญบารมีจงเป็นสิทธิอริยมหาพุทโธนะโม
สาธุสาธุนะ หลวง ปู่เป็นคนเปิดนะครับเสียง นะครับเป็นผู้เปิดนะครับ
ตังสันตังยันตังสันตังยันตังสันตังมะอาอุสีวังอาจุตังพระหังจุติมะอาอุสีวังอาจุตังพระหังจุติมะอาอุสีวังอาจุตังพระหังจุติ
แอดไม่สามารถให้เห็นภาพได้เด้อขอ
สาธุสาธุสาธุสา
เอฟ ซีทุกคนท่านแต่เป็นเสียงหลวงปู่
ธุชยาสนากตาพุทธาเจตวารังสวานังสตุสัจจสพังรัสเยปิวิงสุนราสภาตทังราตโยพุทธาทวิสตินัยกาสเปติตาไมหังมัตเกเตมุนิสราสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสัพพะกุณากโรติเตเมรุตุสาริพุทโธจะทักขิเนโกตัญโยปิตภะคัสมิโมคาราโนจวามะเกทักขิเนสวานิไมหังอาสุอนันทราโรกัสสโปจมหานโมภาสุวามะโสตะเกสโตปิภาสมิสุโยภะโรนิสิโนสิริทัปปโนโสปิโตมุนิตุงภโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีปิตวะทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิภาสิกุณากโรปุโนคุริมารุเถวปาริยันทัสิวริเทราปัจจัยเมชตานะระเตติรธรรมมาเสสาสีติมหาเถราจิตวันโตชิโนรสาจรันตาติรเตเจนังฟังเกตุสันตารตนาปุระโตอติวาเม
สิทธิรูปังสิทธิรูปังสิทธิรูปังสิทธิ
มาเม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  เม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  สาธุสาธุพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
รับเอาถูกแล้วเราไปจุดอยู่ด้านหลังทั้งศาลเจ้าที่ รับรับรับ
รับเอาถูก
ไปแล้ว รับล่างรับใต้มือท่าน ปากนอกเลยท่านปากนอกหันหน้าไปทางทิศเหนือเลย อาราธนามหายานท่านได้เปิดฟ้าเปิดดินแล้วก็อานิสงส์ มันทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เพื่อเป็นเดชะบุญบารมีแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอริย
สาธุสาธุพี่น้อง
สาธุเอฟซีเข้ามา
สงฆ์ในครั้งนี้ ขอให้แก้วมรกตมหายานขอให้เป็นคุณอนันต์อำนาจวาสนาขอให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายจงเจริญภาวนาด้วยพุทธทาสมหาพุทโธยันตามหามุนีอำนาจวาสนาข้าพเจ้าขออริยสงฆ์ครั้งนี้
ฝากกดแชร์นะครับ แชร์ฝากแชร์ถึงพันเอฟซีฝากแชร์ด้วยนะครับ
จงเป็นชาดกจงอริยเมตไตรมหายานมนุษย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงเป็นกสิณแก้วอริยเมตไตรมหาพุทโธพุทโธบังเกิดธรรมโมบังเกิดสังโฆบังเกิดเกิดด้วยพุทโธนะโมพุทธายะสิทธิพุทธังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังอรังมหาพุทโธนะโมพุทธายะเวทนานังสิทธิกัมมังจงบังเกิดเป็นแก้วกัลยาณมิตรมหาพุทโธมนุษย์ทั้งหลายขอให้เจ้าจงได้รับพรชัยอานิสงส์แห่งแก้วกัลยาณมิตรแห่งมหาสถานมหายานปูจันตาเสยายมีด้วยกสิณอริยเมตไตรอริยมหาพุทโธภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเคหมหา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 บดีจงบังเกิดเป็นกสิณลาอำนาจวาสนาพรอันศักดิ์สิทธิ์แก่มนุษย์ทั้งหลายว่ายันตะมหาพุทโธจงลงองค์พุทธทาสมหาพุทโธองค์พญาอริยเมตไตรมหายานตั้งแต่อดีตชาติอดีตภพอนาคตปัจจุบันข้าพเจ้าขอเป็นการเวกเสียงทองคุณอนันต์อำนาจวาสนาจงบังเกิดข้าพเจ้าขอนิมิตอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าสามงวดที่คงอยู่ขอให้เป็นอริยสงฆ์จงลือลั่นไปทั่วทุกหย่อมยาทุกท้องฟ้าและราตรี
สาธุสาธุ แชร์แล้วนะครับ สวัสดีคุณพี่บัวพันธ์ คุณพี่เอ๋ยด้วยครับสวัสดีครับ
สาธุ
ขอให้เจ้าเป็นสิริมหาพุทโธทุกอนุสงส์
สดสดร้อนร้อน
ตัวโรคใจมาตัวโร
แห่งพระอริยเมตไตรมหายานไม่ว่าเบื้องบนเบื้องล่างแห่งอนุสงส์แห่งผืนพระพิพัฒสุธาขอเดชะบุญบารมีจงเป็นเสถียรราชให้มนุษย์ทั้งหลายได้บังเกิดทรัพย์บังเกิดสุขแห่งความมั่งมีสีสุขด้วยอริยะแห่งความมุ่งมั่นและอริยสงฆ์อายุมั่นขวัญยืน
ผู้เทพเขาเรียกหลักกิโลโค้งสุดท้าย สดสดร้อนร้อน
จงเป็นอริยสงฆ์แห่งโสดามหายานจงเป็นพุทธทาสมหาพุทโธด้วยอนุสงส์อัญญาโกณทัญญะ
ผู้เทพขอเลขหลักกิโลโค้งสุดท้าย
โมคคัลลานะสารีบุตรจงบังเกิดแก่อนุสงส์ว่าอริยเมตไตรนาชาริติมหาพุทโธจงบังเกิดพุทโธรัตนังอริยเมตไตรมหายานมนุษย์ทั้งหลายอริยเมตไตรมหาพุทโธสุจิปุริหัวใจนักปราชญ์เจ้าจงตีอานิสงส์ว่าปัญญาเป็นสิ่งที่อริยเมตไตรมหายานศีลสมาธิปัญญาจงลงองค์แห่งมนุษย์ทั้งหลายจงหลุดพ้นเถิดให้เป็นชาดกมหามุนีอำนาจวาสนาอริยเมตไตรมหายานสินเงินทองความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนจงบังเกิดแก่ญาติโยมทั้งหลายสิทธิพุทธังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสาธุสาธุ
ผู้เทพโทขอเลขโค้งสุดท้าย ขอเลขหลักกิโล
ได้หรือยังลูกธูปเก้าสิบเอ็ดดอกเอามาลูก
เมื่อกี้ปู่ว่าธูปเก้าสิบเอ็ดดอกเด้อ
เก้าสิบเอ็ดดอก
เก้าสิบเอ็ดดอก มาดูกัน
ธูปเก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ด
ถูกเก้าสิบเอ็ดดอกนะครับผม
ดอกเนาะสาธุครับ
จะเป็นไปด้วย เป็นการในของปู่
สิทธิธรรมังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิลัง เอาธูปโชคชัยเพิ่นมาบ้างลูก เอาธูปโชคชัยมาบ้างลูกกำมือหนึ่งเดี๋ยวเพิ่นสิเลือกเอาอันเดียวจุดให้
ธูปโชคชัยหนึ่งกำมือ
กำมือหนึ่ง กำมือหนึ่ง
เอานี่นี่นี่ หนึ่งหมื่นเก้าสิบเอ็ดดอกนะครับ
ผมพูดแล้ว
กำ
หนึ่ง
กำในกล่องเลย
เก้าสิบเอ็ดดอก
มีบ่ล่ะลูกมีกำมากำมามือหนึ่งกำมา
เอากำในกล่องเลย
กำงางเลย
ทำงานเลยบ่
กำเลย
ทำงานเลย
บ่แม่นทูบนะลูกทูบเพิ่นจุดเอาแห่งเลิกเอาใช้เอาอันนี้สงส์นะลูก
เลขดวง
ทูบดวงทูบโชคทูบลาภนั่นน่ะ
ธูปเสียงทาย
นี่บ่กำหนึ่งนี่บ่
กำหนึ่งเหรอ
กำหนึ่งเลย
กำมือ
จำยากขอฟังคุณนะขอฟังคุณ
ครับผม
เอามานี่
ฮะ
ใส่ไว้นี่นี่เอามานี่ลูก
มันสีมันสีบังกล่องเพิ่นเพิ่นว่า
พุทโธ ไม่ได้เลย ที่เหลือเอาหนึ่งเดียวกันละลูกอยู่นี่ ให้แล้วก็อธิษฐานเอาสาธุขอให้แม่นขอให้ได้ขอให้ดี
เก้าเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
จิตนะ
กรุงเทพปทุมไทย
กสิณมหายานอริยนสงฆ์แห่งองค์อริยเมตไตรมหายานนี่ญาติโยมเพิ่นละเพิ่นเอามาถวาย เป็นเจ้าของอริยเมตไตรมหายานเสีย สมภพ เจ้าของโรงเรือยศรีสะเกษเด้อลูกเพิ่นได้มาเพิ่นว่าเพิ่นรวยทั่วน้ำมาเพิ่นมาถวายต่อ ปู่ ปู่ก็ได้เจริญภาวนาเป็นยันตามหายาน จากแม่น้ำเพิ่นว่าได้มาจากแม่น้ำไหลทั่วน้ำขึ้นมา
ครับ
เป็นเดชเป็นฤทธิ์ได้หรือไม่มือนี้ก็ขอเป็นดาบทมหายาน
เอฟ ซี สาธุพิมพ์รอครับ
ขอคุณอำนาจอำนาจวาสนามหาพุทโธในมือนี้
สาธุสาธุเอฟซีสี่ร้อยท่านนะครับ สวัสดีครับผม
เอฟ ซี คุณผู้ชมนะครับไปไหนนะครับใครจะเข้าห้องน้ำหรือว่าจะอะไรอย่าปิดโทรศัพท์เป็นอันขาดเด้อห้ามปิดหนีนะครับชมคลิปนี้ให้จบนะครับถ้าชมคลิปนี้จบก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนนะครับ
อยู่ด้วยกันเอฟ ซี นะทางเพจ
สาธุสา
อีสานนิวทางกรมทรัพย์พญานาคนะครับสดๆนะครับ ใครอยากรวยก็ดูให้จบเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ คุณสุภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ
เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วลูก
คุณคิง สวัสดีครับ
เวลาตอนนี้กี่โมง
สี่โมง
คุณรุ่งนภาสวัสดีเด้อคุณพี่รุ่งนภาสวัสดีครับผม
เก่าแล้วนี่
สวัสดีทุกท่านนะครับ
สี่โมงห้าสิบเจ็ดครับปู่
หาเจ็ดหาสิบสองหน้ากากว่าตรงกัน
ซื้อคนละล้าน
อืมสี่คนละล้าน
ซื้อคนละล้าน
นาฬิกา